หลักการเริ่มเข้าโรงเรียนหรือพาลูกเข้าโรงเรียนครั้งแรกเนี่ยสำคัญ สถาบัน Pojacademy ถือว่าการเริ่มต้นการเข้าโรงเรียนครั้งแรกถือว่าเป็นการการเข้าโรงเรียนครั้งแรกถือว่าการ memory จิตนะครับ เป็นการ memory จิตเด็กนะคือการ memory จิตเด็กเนี่ยคือการ memory จิตเด็กเนี่ย การ memory จิตเด็กเลยครับ เด็กเราเนี่ยมันเหมือนกับมีจิตจิตเราเหมือนคอมเกี่ยวร่างกายของคนเรามันจะแบ่งเป็นสามส่วนนะส่วนหนึ่งเรียกว่าเรียกว่าจิตหรือวิญญาณ อันที่สองเรียกว่าอันนี้อันที่หนึ่งเรียกว่าวิญญาณก็ต้องพูดอันที่หนึ่งเรียกว่าวิญญาณ หรือตัว ตัวกระ subconscious อันที่สองเรียกว่าจิต อันที่สามเรียกว่า body คือร่างกาย มีอยู่สามมีอยู่สามส่วน วันนี้การจะมาบริจิตเนี่ยเด็กเนี่ยถือว่าเป็นขาวสะอาดนะเหมือนเหมือนเครื่องคอมพิวเตอร์นะ คอมพิวเตอร์ที่มาใหม่ๆเนี่ยยังไม่ลงโปรแกรมอะไรเลย ยังไม่แอปมีอะไรมาต่างๆเหมือนมือถือเนี่ย วันนี้เราจะลงโปรแกรมให้เด็กเราจะเลือกนี่สำคัญ ทุกคนชอบมองข้ามจุดนี้ สถาบัน Pojacademy เราถือว่าจิตหรือโปรแกรมมนุษย์เนี่ยมันมีถึงล้าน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 เลยครับ ล้านล้านโปรแกรมที่อยู่ในในช่องเนี้ย โดยเอาวัน เดือนปี บวกกันหรือวันเดือนปีคูณกันเนี่ยตรงเนี้ยคูณกันจะกลายเป็นโปรแกรมเห็นไหม ยิ่งอายุเท่าไหร่มันบรรจุบรรจุบรรจุบางคนไวรัสจะกินเอาอะ วันนี้ <coughs> วิธีการเลือกเรียนดีที่สุดเนี่ย เราจะมีหลักวิธีการบางคนเจอไวรัสตั้งแต่เด็กเลยเรียนผิดเรียนผิดมิติไปแล้วเครียดไปแล้วรับไม่ได้ หรือคลื่นรับไม่ได้ หรือโปรแกรมหรือเครื่อง ตัวมนุษย์เรามันเหมือนเครื่องคอมพิวเตอร์นะ เหมือนเครื่องคอมพิวเตอร์นะ เครื่องคอมพิวเตอร์มันแบ่งเป็นเห็นไหมเครื่องคอม <coughs> เครื่องคอมมีแบ่งเป็นสามส่วน ส่วนหนึ่งก็ส่วนซอฟต์แวร์ ส่วนซอฟต์แวร์ส่วนที่สองก็ตัวฮาร์ดดิสก์เห็นไหม ตัวฮาร์ดดิสก์ส่วนอันที่สามก็คือพวกฮาร์ดดิสก์หรือโปรแกรมเนี่ยคนก็อันที่สองก็โปรแกรม อันที่สามตัวฮาร์ดดิสก์ตัวเครื่อง เหมือนคนเราเหมือนกันอ่ะก็เลยแบ่งเป็นสามส่วน ตัววิญญาณมันเหมือนตัวซอฟต์แวร์ ไอตัววิญญาณ ตัวจิตก็เหมือนโปรแกรม เหมือนโปรแกรมตัวจิต จิตคนเหมือนโปรแกรมนะครับ ตัวจิตเนี่ยเหมือนโปรแกรม ตัวร่างกายก็เหมือนฮาร์ดดิสก์ตัวเครื่อง มันมีการพัฒนาการ วันนี้เราจะนำเสนอว่า เราจะมีหลักยังไงในการที่จะบางคนชอบมองข้ามตอนนี้ว่าถึงเวลาบางคนฉันมีตังค์จะเอาลูกเข้าตรงไหนกันนี่อันตรายนะมันที่เรียนไปแล้วเจอปัญหาเยอะแยะไป วันนี้เราจะมีเครื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่ง วันนี้เครื่องมือในการเลือกเรียน วิธีการจะเอาคนจะลงโปรแกรมให้ถูกหนึ่งอันดับที่หนึ่งเลยหลักการ หลักการลงโปรแกรมจิตให้ลูกเรานะอันดับหนึ่งเลือก เราเลือกอันดับหนึ่งเลือกมิติเวลาก่อน มิติเวลา อายุไขของเด็กเราตรงนี้อยู่มิติไหน นี่สำคัญมาก มีมิติไหนอย่างเช่นมิติที่ มิติที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าเอ้ยที่สี่ที่เจ็ดที่ ที่ห้าที่แปดที่หกที่เก้านี่คือมิติเวลา นี่ใช้ไสยศาสตร์เข้ามาช่วยนะมิติเหล่านี้จะมีอิทธิพลมาก ซึ่งวันนี้เราจะมีเครื่องมือให้เราไปดูมิติว่าลูกเรามิติอะไรเนี่ยให้ไปค้นหาที่เว็บเลยนะ เว็บไซต์ป้อนข้อมูลเข้าไปเลยกรอกข้อมูลเข้าไปในเว็บไซต์ว่าลูกเรามันจะบอกเป็นหนึ่งโมเดลของลูกมันจะบอกละเอียดเลยเรากรอกวันเดือนปีเกิดเข้าไปสองมันจะดูว่ามิติอ่ามิติหรือ status เนี่ย มิติเนี่ยอยู่มิติอะไรนี่เราจะสามารถบอกมิติที่เขาจะบอกว่ามิติไหนเรียนดีไม่เรียนดีเพราะนั้นสำคัญมาก อย่างเช่นคนเกิดวัน วันอาทิตย์เนี่ย มิติควรจะเรียนเนี่ยสำคัญมาก ถ้าเรียนผิดเนี่ยมันจะเรียนมันเรียนแล้วไม่ได้ใช้เรียนแล้วมันจะมีปัญหาวุ่นวายไปหมดเลยบางคนเรียนไปอ้าวเจอมีเรื่องหรือตอนที่สอบไม่ได้หรือไปบ้านปลายมันจะปัญหาเยอะมันวุ่นวายโดยเฉพาะบ้านปลายจะสอบเข้ามหาลัยบางทีมันเละเทะไปหมดบางคนเจอเคสนี้มันจะเป็นมีผลต่อเยอะวันนี้เราพูดถึงมิติก่อนการเข้าโรงเรียนของคนที่มีปัญหามากที่สุดคนเกิดวันอาทิตย์วันอังคารวันเสาร์ สำคัญมากพวกนี้เรียนไม่ตรงบางทีเรียนแล้วพักเรียนแล้วหยุดเรียนแล้วบางคนท้องขาโรงเรียนเลย นี่นี่ลักษณะนี่พูดถึง การเรียนครั้งแรกวันนี้เราจะแก้ปัญหาในจุดนี้เราจะต้องเลือกยังไง เพราะฉะนั้นคนวันอาทิตย์เนี่ย เราจะเลือกเรียนแบบไหนวันนี้ให้ไปค้นหาในในเว็บไซต์ Pojacademy เราจะมีบอกละเอียดว่า แต่ละโหมดแต่ละมิติเพราะฉะนั้นมิติที่ดีที่สุดเนี่ยให้เลือกเรียนให้เลือกมิติที่สอง กับมิติที่สี่กับมิติที่ห้ากับมิติที่หกนี่สำคัญมาก คุณได้มิติที่หนึ่ง ได้คุณได้มิติแล้วเนี่ยมิตินี่มิติรายปีต้องมิติรายเดือนต้องสัมพันธ์มิติรายเดือนก็ต้องได้มิติเนี่ย ต้องได้มิติที่สอง ที่สี่ที่ห้าและที่หกเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันมีมิติรายปี รายปีกับรายเดือนต้องสัมพันธ์กันนี่ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ให้ไปค้นหาในเว็บไซต์ในเว็บไซต์ Pojacademy มันจะเป็นตัว ระบุให้ชัดเจน ซึ่งใครที่สงสัยตรงเนี้ยลองดูนี่เป็นเรื่องใหญ่นะครับบางคนจะมองข้ามจุดนี้มันจะบ่งบอกเยอะคุณลองดูคุณเกิดวันอะไรถ้าคุณเกิดวัน วันจันทร์วันพุธวันพฤหัสวันศุกร์โอเคอาจจะเรียนตามที่รัฐบาลหรือตามที่โรงเรียนแต่ถ้าวันอาทิตย์โอกาสจะเพี้ยนสูง เรียนไปบางคนตอนเรียนอ่ะพ่อแม่เลิกกันหรือบางคนก็กำลังจะเข้าปหนึ่งอนุบาลปั๊บเนี่ยพ่อแม่มีปัญหามีเรื่องมีราว หรือวันนะวันอังคารมันจะมีปัญหาหรือหรือเรียนไปเราก็จะมีแต่ปัญหาเยอะขัดแย้งมีปัญหาเยอะหรือเรียนจบบางคนจบมหกแล้วไปสอบอะไรก็ไม่ได้ทำอะไรมีปัญหาเยอะต้องหยุดพักสักปีหนึ่ง หลักการก็ว่าหลักการของการเลือกเรียนของเอาเริ่มต้นตอนนี้เรายกตัวอย่างนะยกตัวอย่างอย่างเช่นคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ย เราจะเลือกเรียน เลือกเรียนตอนนี้วันอาทิตย์นะอายุย่างหนึ่ง สอง สามย่างสามปีย่างสามขวบเข้าเรียนแล้วจะดีโดยนับกำหนดวันเกิดของของน้องเขาเอาวันเกิดของน้องก็เป็นตัวกำหนดว่าเขาจะบอกว่าอายุย่างสามปีแล้วจะดีอย่างเช่นคนเกิดเดือน กันยาสมมติว่าเกิดกันยา กันยาหกสี่เนี่ยกันยาหกสี่เนี่ยเราจะเข้ากันยาหกสี่เนี่ยจะเข้าอย่างเราก็บวกเราก็ลบเข้าไปว่าเหมือนเขาจะบอกละเอียดว่ามิติเนี่ยอย่างเช่นลบหกเนี่ยเหลือสองเนี่ยสองย่างก่อนนะฮะต้องเข้ากันยาหกสี่เกิดกันยาหกสี่ต้องเข้ากันยาหกหกนะย่างสามก่อนนะหกสี่หกห้าหกนะ ให้น้องเขาเข้ากันยาหกหก หกหกถึงหกเจ็ดนะแต่ห้ามเลยกันยาหกเจ็ดนี่ลักษณะตอนเข้าอนุบาลนี่คือหลักของการเลือกเรียนของน้องนะนี่คือสำคัญมาก วันนี้หลายคนถือว่าเป็นเรื่องไร้สาระ จากงานวิจัยที่เราทำมาแล้วเด็กที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยปัญหาเยอะมาก ปัญหาถ้าเจอโมเดลไม่ดีเนี่ยบางทีเรียนปั๊บเนี่ยพ่อแม่เละไปเลย พอเรียนปั๊บเนี่ยตัวเองก็จะมีปัญหาเรียนจบแล้วก็บางคนมีหลานคนหนึ่งที่อยู่อันเนี้ย เเขาเกิดวันอาทิตย์นะหลานคนหนึ่งก็ ตอนเรียนมาแรกในตอนที่ตอนที่จะสอบเข้ามหาลัยหนู อ่าเขาว่า ทีแคท รอบแรกมีปัญหาเยอะมากไม่ได้โควต้าอันดับแรกโควต้าก็ไม่ได้ ต้องไปต้องไปต้องไป admission รอบที่สามที่สี่เนี่ยเครียดพ่อแม่ทะเลาะกันมึงเรียนอะไรตั้งแต่เรียนปมเขาหรอมมหนึ่งมมสองมสามมสี่มห้าเนี่ยแกดีมากแกเรียนในอันดับต้นๆเป็นทุกคนคาดหวังในตัวแกมาก คาดหวังในตัวแกมากว่าแกน่าจะจอบหมอสอบอะไรได้เนี่ยปัญหามันต้องดูโมเดลรอบหนึ่งนี่คือสำคัญวันนี้เราพูดถึงอนุบาลพูดถึงอนุบาลว่าเราจะต้องหาวิธีการอย่างไรเริ่มต้นการนำลิขิตเด็กครั้งแรกนี่สำคัญเพราะนั้นใครเกิดวันไหนหรือสนใจให้ไปดูว่าลูกเราเกิด วันอะไรอย่างเช่นวันอาทิตย์ต้องเข้าเท่าไหร่วันอาทิตย์ต้องเข้าย่างสามขวบเท่าวันจันทร์วันจันทร์หนึ่งสองสามย่างสามเหมือนกัน อาทิตย์จันทร์ อังคารหนึ่งสองสามอังคารเข้าย่างสี่นะ อังคารเข้าย่างสี่ อังคารเข้าสี่หรือสองครึ่ง เนี่ย อังคารเข้าสี่พุธหนึ่งสองสามพุธเข้าสาม พฤหัสหนึ่งสองสามพุธพฤหัสเข้าสามนะมันจะมีของของมันเนี่ยศุกร์เนี่ยหนึ่งสองสามสี่พุธศุกร์นี่สี่ เนี่ยคือหลักการมันจะมีหลักของการเลือกเรียนให้ตรงกับ โมเดลของให้ตรงกับมิติของน้องนี่คือสำคัญ เรื่องเลือกเรียนนี่สำคัญมาก ดังนั้นในวันนี้เราในในตอนที่หนึ่งเราจะพูดถึงมิติการเลือกเรียนฮะใครสงสัยเรื่องเวลาเรื่องตรงนี้ให้ไปค้นหาในในในเว็บไซต์ หรือนั้นสอบถามโค้ชผู้เชี่ยวชาญได้ ว่ามิติตรงนี้ลูกเราอยู่มิติอะไร ควรจะเรียนไหมควรจะเข้าเรียนแบบไหน ควรจะเข้าได้อย่าง นี่คือตอนแรกเราจะพูดถึงมิติเวลาเรียน มันจะมีผลเมมโมรีจิตของเด็กมากๆ สวัสดีครับ